สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่า เข้าป่ามากะเลาะหาเห็ด บ่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเก็บบรรยากาศดอกดินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกดินหลายหลาย เต็มเลย พ้อกับเขยหล่าวันที่ 5 พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 5 วันที่ 10 พี่น้อง เว้าผิด ขอโทษขออภัย มื้อนี้วันที่ 10 เดือน 9 2025 เนาะ ป๊าด เบิ่งแหน่ ดอกดินพี่น้อง เต็มเลย หลายอีหลีหลอ ช่วงนี้ไปทางใดกะเห็นแต่ดอกดิน กะยาอยู่ หลายโพดอีหลีหลอ เต็มพี่น้องเอ้ย เต็มป่า กำลังเป็นจุ่มๆเลย เป็นจุ่มเป็นจุ่ม เป็นกอเป็นกออยู่ หลายอีหลีหลอ เต็มไปหมดเลย ไปทางใดก็มี โพดว่าหลายพี่น้อง ดอกดินอยู่บ้านเฮา อยู่บ้านนาโมง เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต โอ้ เต็มเลย กำลังงามงาม บ่จักแนวสิเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง ได้แต่สะออนเนาะ สะออน สะออน ได้แต่สะออน แต่เอาไปเฮ็ดกินบ่เป็น แถวนี้เขาเจ้าบ่กินกัน หาสิให้มันเป็นแนวนี้บ่พี่น้อง จั่งสิกินได้บ่ เอาแนวมีดอกนี่เนาะ อันนี้ยังเป็นจูมเลย หลายหลาย โอ้ เต็มอยู่ โพดว่าหลาย แต่กินบ่เป็น <laughs> ได้แต่สะออน ปีใดปีใดก็หลาย เพราะว่ามันบ่มีคนเอา เกิดเต็มป่าเลย โอ้ นี่ โตนี้เป็นดอกแล้วโตนี้ งามๆเลย เต็มป่าพี่น้อง ไปทางใดก็เห็นหมด สะออน ได้แต่สะออนเนาะ มาเก็บเอาเด้อ ผู้ใดผู้เฮ็ดแนวกินเป็น เขยหล่านี่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บ่เคยกิน เกิดมาบ่เคยกินจักเทื่อ ฮู้แต่ว่ากินได้ แต่ว่าบ่เคยกิน แล้วก็ได้แต่สะออน มีอยู่คู่หม่อง เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นะ ทางนี้ก็มี มีทั่วไปเลยแถวป่านี่ คันแม่นเห็ดปวกก็เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ทางพู้นกำลังเป็นจุ่มขึ้นน้อยๆเลย เต็มป่า คันลงไปทางห้วยแฮงกะหลาย ขนาดว่าอยู่แถวโคกกะยังหลาย โอ้ พี่น้อง ดอกดินพี่น้อง ดอกดินนี่เต็มเลย ป๊าด เกิดดีขนาดใด แต่กินบ่เป็น บ่เคยกินเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่ม เป็นหมู่เป็นหมู่ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่เนาะ ไผกินเป็นก็มาเอาเด้อ แถวบ้านใกล้เรือนเคียง คันบ่มีเนาะ มาเอาได้เลยนี่ หลาย บ่มีไผกิน บ่มีไผเอา มาตอนใดก็ได้แน่นอนเลย บ่มีคนกินเนาะ ดอกดิน เบิ่งเขยหล่าสิหลกเบิ่งเนาะ เบิ่งฮาก พี่น้องเบิ่งฮาก มันเกิดในขี้ดินเลยเนาะ มันเป็นหัวหรือมันเป็นหยังเนาะ บ่เคยหลกเบิ่ง เอ้า หักกุ้ยซ้ำ มันเป็นหัวน้อยๆเนาะ นี่ เป็นหัวเป็นฮากน้อยๆ บ่มีใบ มีแต่ดอกอย่างเดียวเลย เป็นพืชชนิดหนึ่งที่บ่มีใบเนาะ ตื้นๆหนึ่งนี่ คันแม่นหักเอาก็ง่ายๆเลย กรอบๆเลยนี่พี่น้องนี่ เอาง่ายๆเลย มาข้างนอกก็สิเป็นข้าวกำลังออกงามๆ มื้อนี้เห็นแสงแดดแน่ มื้อวานนี้ฝนตก วานนี้ฝนตกดีอีหลีหลอ มื้อนี้มีแสงแดด มีแสงแดดมาแล้วก็ ข้าวก็เห็นกะสิเร่งออกไวบัดนี้ ออกไวสุกไว อันนี้ยังบ่ทันออกของป้าดำ ของเพิ่นดำนำหลังกำลังมาน ของเฮาผู้ดำก่อนก็ ปุ๊ ทางปุ๊ ออกหมดเลย ป้าดำเพิ่นก็เลี้ยงงัวอยู่ โอ้พี่น้อง แคมห้วย โอ้ เห็นแต่งัว ไปหมดมื้อ ไปแต่เช้าค่ำจั่งมาเทื่อเดียว ถือข้าวไปพร้อมป้าดำ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี